ไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก และคูณ17 1,000คูณ17ก็ตบไปครับผมที่ 21,000 เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมทองอัญมณีนะครับผม
Every stone holds a secret waiting to be revealed.
มา เรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยครับผมว่าเป็นยังไงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา ทองเนี่ยจะเป็นเยอะสุดนะครับผมอัญมณีทองนี่เยอะสุดตามมาด้วยอัญมณีแหนงและม่วงและ ฟ้านะครับผมแล้วก็เขียวและน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลนี่น้อยสุดเลย นะครับผม โอ้มีตัวคูณคูณ80เลยเหรอ คูณมากสุดเท่าไหร่นี่ อ๋อ500ถึง500 scatter 3ตัวมีซื้อ feature โอเคค่อยว่ากันอีกทีนึงใน feature นะครับผมอ่ะขอลองหน่อย อุ้ย30มาแล้วนะ ค่อยๆไหลไปก่อนไม่ต้องรีบ โหไม่แตกตัวคูณให้เลย เฮ้ยเข้าไปเนี่ยโหยังกับซุปเปอร์ไซย่า พลังโกคูอะ ฮ่าไม่ได้ คูณ8มีนะนี่ อ้าวค้างเลยอ่ะมาละเมื่อกี้ค้างนะครับผมมาลุยต่อครับผม แม่มาดันค้างเฉย ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ โหไม่มาจริงว่ะ scatter ไม่มา มาค่อยๆมาก่อนค่อยๆมา ค่อยๆมาก่อนอุ้ยคูณ3ก็ได้แล้วนี่ จะได้คูณบ้างไหมเนี่ย เอาดิ เอาหน่อย มาหน่อยเว้ยบึ้มบ้ามซัมเบ้กันไป บึ้มบ้ามซัมเบ้กันไป บึ้มบ้ามซัมเบ้เป็นคูณ3มาแล้วครับผมและคูณ3เข้าไปเป้งครับผม ถือว่ามางานดีอยู่ถือว่ามางานดีอยู่ โอ้โห ผมว่าผมต้องเข้าสู่จริงๆแล้วแหละนะครับผมตัวจ่ายเยอะคือตัวสีแดงนะครับผมลองลงมานะครับผมอ่ะ10ทีครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะครับผมอ่ะถ้ามีสีทองก็สีทองนะครับผมมา ขอลุยกันเลย สูตรยังไม่เข้าเหรอต้องเข้าดิ มันต้องมาแล้วดิเฮ้ย เอาจริงไม่มาให้หรอ ไป แหวกกว่าจะเข้าเกือบหมด มาไหลมา ไหลไปอีก นึกว่าคือไม่เข้าแล้วแต่เข้าอยู่นะแล้วไหลอยู่นะ แต่มีคูณ13ไปครับผม400โอเค โหกดตั้งนานสูตรไม่เข้าตกใจเลยนึกว่าไม่มาซะแล้ว คูณ20ไหมเห็นแล้วฮะ คูณ20ลงไหมเห็นแล้ว และคูณ25ไปดิ คูณ25ไปดิรู้เรื่องเลยครับผมโอ้โห2,800รู้เรื่องครับผมรู้เรื่องไปกันต่อฮะ ไปอีก ไปอีก โอ้โหนี่ไงครับผมคูณ20ไปดิครับ6,000มาผมขอเอาไปสุดท้ายเลย ไปสุดท้ายเลยขอสัก300ได้ไหม300พอ300 400พอ400 400มาครับผม ดอกนี้ให้รู้กันเลยครับผมมา โอ้คูณ15หล่นลงมาว่ะ ไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก และคูณ17 1,000คูณ17ก็ตบไปครับผมที่ 21,000แล้วครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม